ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า เอออะไรนะเฮ้ย สนามบินไทคูน ต้องขอไปด้วยนะครับ ที่ กรูนั้นมาช้าเกิน ไป ดู อืม เอ๊ะ เกมมันก็จะแหลกนิดนึง นะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มา เออเดี๋ยวเปิดเพลงฟังก่อน เริ่มต้นมา มันจะไม่มีทีวีนะเว้ยทุกคน ทำไมกูเปิดไม่ได้วะเนี่ย อืม เอ๊ะ เอาล่ะก็ เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ